สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ วันนี้จะมาอ่านสุภาษิต สำนวนไทยหมวดจอจานค่ะ เราไปฟังกันเลยนะคะ สุภาษิต สำนวนไทย หมวดจอจาน จับปลาสองมือ หมายถึง คนที่อยากจะได้สองอย่างทีเดียวพร้อมๆกัน โดยไม่คำนึงว่าตนเองมีความสามารถที่จะทำได้หรือไม่ เปรียบเทียบกับการใช้มือจับปลาตัวเดียวให้มั่น ดีกว่าจับด้วยมือเดียวหรือข้างละตัว ซึ่งอาจจะไม่มั่นพอ ทำให้ปลาทั้งสองตัวหลุดตกน้ำไปหมด ไม่ได้อะไรเลย จับเสือมือเปล่า หมายถึง ใช้เปรียบกับการที่ทำงานอะไรสักอย่างโดยไม่ต้องลงทุน หรือไม่มีทุนจะลงเลย ซึ่งอาจจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่ก็ตาม เรียกว่าเป็นการลองเสี่ยง หรือการลองใช้ความสามารถส่วนตัวทำดู จอดเรือไม่ดูท่า ขี่ม้าไม่ดูทาง หมายถึงการทำอะไรไม่พิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน ซึ่งอาจจะเกิดการผิดพลาดหรือเสียหายได้ เปรียบเทียบกับการจอดเรือหรือขี่ม้า ถ้าไม่ตรวจดูท่าจอดให้แน่นอน หรือไม่ดูหนทางที่จะขี่ม้าไปว่าเหมาะหรือไม่ อาจจะเกิดความผิดพลาดเสียหายได้ โจรปล้น10 ครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว หมายถึง แม้คนเราจะถูกโจรขึ้นปล้นบ้านสัก10 ครั้ง ก็ยังไม่ทำให้ข้าวของหรือทรัพย์สินบางอย่างภายในบ้านเราถึงขนาดหมดเกลี้ยงตัวเลยทีเดียวนัก แต่ไฟไหม้ครั้งเดียวเผาผลาญทั้งทรัพย์สินและที่อยู่เราวอดวายเป็นจุณไปหมดเกลี้ยง จับปูใส่กระด้ง หมายถึง ปูมักไม่ค่อยจะอยู่นิ่งเมื่อจับไปวางตรงไหน มันก็พยายามจะไต่ไปไต่มาเพื่อหาทางออก หรือคิดหนีไปท่าเดียว เปรียบได้กับคนหรือเด็กเล็กๆที่ซุกซนอยู่ไม่นิ่ง ถึงจะอยู่ในที่บังคับอย่างไรก็จะดิ้นหรือซนไปเรื่อย ใจปลาซิว หมายถึง มีใจไม่อดทน ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เจ้าไม่มีศาล สมภารไม่มีวัด หมายถึง เปรียบเปรยถึงคนที่เร่ร่อนไม่มีที่อยู่ประจำเป็นหลักแน่นอน จิ้งจกปีนศาล หมายถึง หากินเล็กๆน้อยๆกับผู้มาติดต่อราชการ หรือพวกกระจอกงอกง่อย เจ้ายศเจ้าอย่าง หมายถึง ถือยศถาบรรดาศักดิ์ ถือตัวถือศักดิ์ มีพิธีรีตอง จับแพะชนแกะ หมายถึง เอาทางโน้นมาใช้ทางนี้ เอาทางนี้ไปแทนทางโน้น สับสนวุ่นวายไปหมด หรือทำให้ไม่ประสานกัน หรือไม่ต่อเนื่องกันนั่นเอง จูบดำถลำแดง หมายถึง มุ่งหมายที่จะเอาอย่างหนึ่ง กลับไปได้อีกอย่างหนึ่ง เจ้าชู้ประตูดิน หมายถึงคนเจ้าชู้ที่เกี้ยวไม่เลือกหน้า คือสมัยก่อนหนุ่มๆที่อยากดูสาวชาววังก็ต้องรอตอนสาวชาววังออกมาจับจ่าย ซื้อหาข้าวของนอกประตูดินถึงจะได้เห็นและได้เกี้ยว เจ้าชู้ไก่แจ้ หมายถึง บุคคลบางคนมีนิสัยชอบผู้หญิง แต่ไม่กล้าไปพูดจาเกี้ยวพาราสี กลัวเขาจะไม่พูดด้วย กลัวจะเสียหน้า ได้แต่แต่งตัวดีๆ แต่งตัวหล่อๆ หวีผมทาแป้งแล้วไปเดินผ่าน เดินกรีดกรายทำท่ากระดิกกระดีให้หมู่สตรีเขาแลมองเท่านั้นเองจบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ